โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาครับผมช่วย
ค่ะ
คุณเจ็บตรงไหนไหมครับให้ผมเรียกรถพยาบาลใช่ไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะฉันไม่เป็นอะไรมากค่ะ
งั้นก็ดีแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อครับเชิญครับ เฮ้ย เงิน เงินฉันหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ต้องเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้แน่เลย คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าครับ
เงินผมครับผมเอาเงินใส่กระเป๋าไว้ท้ายรถเนี่ยแล้วมีมีผู้หญิงคนหนึ่งมาขโมยเงินผมไปครับ
ใจเย็นก่อนครับแล้วผู้หญิงคนนั้นไปทางไหนครับ
ทางโน้นครับ เรารีบไปดีกว่าครับ
อืม ทำดีมากเลยจ้ะน้องมาลงมา ได้ไหมอึ๊บ อืม มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือกระเป๋าให้นะจ๊ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูถือเองเพราะยังไงเงินนี่ก็เป็นเงินของหนู งั้นหนูเข้าบ้านไปหายายก่อนนะคะ ยาย
กีตาร์ หนูหายไปไหนมาทั้งวันนะลูก
ยาย ต่อไปนี้ยายจะหายป่วยแล้วนะ
หมายความว่าไงอะลูก
หนูไปหาเงินมารักษายาย ได้ตั้งเยอะเลยนะ
แล้วหนูไปหาเงินมาจากไหนนะลูกตั้งเยอะตั้งแยะ
ยายไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าหนูทำไปเพื่อยายก็พอ
อืม
นี่จ้ะยาย เอ้า หายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
นี่ครับคุณตำรวจ ผู้หญิงคนนั้นหนีมาทางนี้จริงๆด้วย
แต่ตรงนี้มันมีแต่ป่าสิครับ เราจะรู้ยังไงอะว่าผู้หญิงคนนั้นหนีไปทางไหน
เฮ้ย นี่ น้องไม่ใช่หุ่นเหรอ นี่น้องร่วมมือกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
เออหนูขอโทษค่ะ หนูก็โดนหลอกมาเหมือนกัน
หมายความว่าไง
หนูโดนพี่ผู้หญิงคนนั้นหลอกใช้ค่ะ
เอ่อ อาการของคุณยายน้องเริ่มทรุดหนักลงแล้วนะ ถ้าไม่รีบผ่าตัดอะหมอเกรงว่าคุณยายของน้องเนี่ยจะอยู่ได้อีกไม่นานอะ
หนูก็อยากให้ยายได้ผ่าตัดนะคะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหน
หมอเข้าใจค่ะ หมอก็ช่วยได้ไม่มากอะได้แต่ให้ยาบรรเทาอาการไป
ไม่เป็นไรหรอกกีตาร์ ยายไม่ได้ผ่าตัดก็ไม่เป็นไร เรามันจน มีเงินแค่ซื้อยากินก็บุญโขแล้วลูก
ยาย รอหนูก่อนนะ เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อน
น้อง น้องอยากได้เงินไปรักษายายไหม
อยากค่ะ
อยากใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นน้องทำตามที่พี่บอกได้ไหม
หนูยอมทำตามทุกอย่าง ขอแค่ได้เงินมารักษายายก็พอค่ะ
ดีมาก เข้ามาใกล้ๆนะ พี่จะบอกอะไรให้
หนูขอโทษค่ะ ที่หนูขโมยเงินพี่ แต่หนูก็แค่อยากจะรักษายายให้หาย แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าหนูหลงผิด
ขึ้นชื่อว่าโจรอ่ะมันไม่มีสัจจะหรอกนะน้อง
แล้วแบบนี้เราจะไปตามหาผู้หญิงคนนั้นที่ไหนล่ะครับ
หนูรู้ค่ะ ว่าต้องไปตามหาที่ไหน
หนูรู้เหรองั้น หนูพาพี่ไปหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการไถ่โทษที่หนูขโมยเงินพี่ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ตำรวจไปจับพี่ผู้หญิงคนนั้นเองค่ะ ตามมาค่ะ
หืม โห รวยแล้วโว้ยได้เงินตั้งหลายล้านแน่ โอ้ย โอ้ย รวยแล้ว เฮ้ย ใครมาวะ ไม่ได้นัดใครไว้นี่หว่า ใครอะ เงียบ เฮ้ย น้องมานี่ได้ไงอะ
พี่หลอกหนูทำไม
พี่ถามว่าน้องมาบ้านพี่ถูกได้ยังไง
หนูก็แอบตามพี่มาสิ พี่คิดว่าหนูจะเชื่อใจพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะเราเนี่ย
เอาเงินหนูคืนมาเลยนะ
เงินอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยเงินก็อยู่กับน้องไม่ใช่หรอ
พี่อย่ามาโกหก พี่แอบไปขโมยเงินหนูในบ้านตอนที่หนูเผลอ พี่หลอกใช้หนู
ก็ใครใช้ให้น้องเนี่ยโง่เชื่อพี่เองล่ะเป็นเด็กโง่เนี่ยก็ต้องถูกหลอกใช้แบบนี้แหละ
ขี้โกง พี่คืนเงินหนูมาเลยนะ
ไม่
ถ้าพี่ไม่คืน หนูจะไปบอกเจ้าของให้เขาพาตำรวจมาจับพี่
ไปบอกเลย อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีคนไหนเนี่ยที่เชื่อน้ำหน้าเด็กกระโปโลอย่างแกเนี่ยไปเลยไปไป
ผมเชื่อครับ เพราะผมได้ยินคำสารภาพของคุณหมดแล้ว
เฮ้ย ตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะหนีไปไหนครับ มีทั้งพยาน มีทั้งหลักฐานเนี่ย ยังไงคุณก็ไม่รอดหรอกครับ
ขออนุญาตนะครับ อย่าขัดขืนการทำงานของเจ้าหน้าที่
ได้เงินมายังไม่ทันได้ใช้เลย ก็โดนตำรวจจับซะก่อนแล้ว อืมเพราะแกคนเดียวเลยอีเด็กบ้า
ใครใช้ให้พี่มาโกงหนูก่อนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อย
ยายจ๋ายาย ยายจะหายแล้วนะ พี่ผู้ชายใจดีคนนี้เขาบอกจะช่วยจ่ายค่ารักษายาย
ยายขอบคุณคุณมากนะ ที่เมตตายายกับหลานนะ
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่หนูทำอะไรไม่ดีกับพี่ไว้ พี่ก็ยังใจดีกับหนูอีก ถ้าหนูมีโอกาส หนูสัญญาว่าหนูจะตอบแทนบุญคุณพี่นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ก็น้องกลับตัวกลับใจชดใช้ความผิดด้วยการช่วยพี่จับผู้ร้ายแล้วนี่ อีกอย่างนะ น้องไม่ต้องตอบแทนบุญคุณพี่หรอก ก็แค่สัญญากับพี่ว่าต่อไปน้องจะเป็นเด็กดี แล้วก็ไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกก็พอนะ
ค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี และโตขึ้นหนูก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้ได้ค่ะ
ดีมากจ้ะ